ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องวารีคีรินกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map เอ่อ Murder Mystery ทู กันนะคะ ซึ่ง map เนี้ยคือเราชอบมากเลยนะคะ ติดใจแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะลงคลิปเราเล่น map อะไรแล้วเกมอะไรดีแล้วก็เลยลงอันนี้แทนนะคะ ทุกคนช่วยเข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะ โอเคค่ะ โหไม่มีใครเลือกด่านนี้เลยเหรอ ไม่มีใครเห็นด้วยกับเราเลยเหรอ มีแต่คนเลือกโรงแรมอะเราเลือกสถานีตำรวจ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เล่นได้หมด มีสวยมาก ได้เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ไป เราเดี๋ยวเราจะเก็บเงินเล่นๆละกันนะคะ คือแบบ เฮ้ย คนนี้เป็นหรือเปล่า อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นนะ ไม่ทุกคนเดี๋ยวนะ ไป เล่นกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนเมื่อกี้เห็นฆาตกรถือมีดอยู่หรือเปล่าคะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฆาตกรคือใครกัน เฮ้ย ฆาตกรฆ่าแล้ว อือหือ โห นี่เงินเยอะมากทุกคน เก็บเยอะๆเลย อือหือ โอ้โห กระเป๋าลูกบอลเต็ม กระเป๋าเหรียญยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน เราก็ทำการเก็บเงินไป ด้วย คือแบบเป็นผู้บริสุทธิ์มันก็ไม่มีอะไรทำ อันเนี้ยต้องเก็บยี่สิบเฮ้ยสี่สิบเหรียญ ยี่สิบสี่แล้ว หืเสียงปืนนี่นา เก็บเงินในนี้ดีกว่า ยี่สิบเก้า เท่าไหร่แล้ว สามสิบ เฮ้ย อีกกี่อันเนี่ย สาม อ่า อีกห้าอัน อีกห้าอันกระเป๋าเหรียญจะเต็ม โอเค เต็มละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ งั้นปล่อยให้ฆาตกรมายิงก็ได้ เฮ้ย เห็นแล้วฆาตกร เฮ้ย ไม่ใช่ให้ฆาตกรมายิง ให้ฆาตกรมาฟัน เอาสิคะพี่ เออ เอาเลย หืม มีดอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวพอเล่นแมปนี้เสร็จแล้วเราจะไปเล่นแมป Teddy ให้ทุกคนดูนะ เอา ผู้บริสุทธิ์ชนะ โอ้ย ไม่หรอก ผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ชนะ เปิดอีเวนต์ อ๋อ เขาขายอะไรอ่ะ ขายปืนอย่างนั้นหรอ โห ทำอะไรอยู่อ่ะหนุ่มๆ อืม เขาเลือกด่านกันแล้วหรือเปล่า เราก็มัวแต่มาลีลาอยู่นั่นแหละ เอ้า เขาเลือกด่านกันแล้ว น่ะ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว ถ้าอีกตาหนึ่งเราได้เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อ่ะ เราจะไปเล่นแมป Teddy นะทุกคน เหนื่อยกับการเป็นผู้บริสุทธิ์ว่ะ โอ๊ย ปวดแขน ตุยค่ะ อะไรอะไรก็ตุย โอ้ยตุยตลอดเลย ไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไร โอ้ยขอโทษเพื่อน มปรนะ เดี๋ยวเราไปรอตรงนั้น เขาเล่นกันเสร็จยัง เขาเล่นกันยังไม่เสร็จไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะ อือหือ ใครชนะ หานายอำเภอช่วยได้วันหนึ่ง ต่อไปถ้าเราไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์เราจะไม่เล่นแล้วนะทุกคน ขอเถอะ ถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์อีกเราจะไม่เล่นแล้ว ขอไม่เล่น แบบบ้าเลย อยากเป็นฆาตกร ก็ไม่จะเป็นอุ้ยฆาตกรมาเหอะเฮ้ย เราได้เป็นไรอ่ะ เมื่อกี้เราหลับตา เรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นว่าเราเป็นอะไร มองไม่เห็นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฆาตกร เฮ้ยดีใจมาก แต่เราต้องระวังนายอำเภอมากเลย อุ้ยไม่โดน ไม่โดนซะด้วย หืม โอ้คน อือหือ อ่ะทุกคน งั้นต่อไปเราขอฆาตกรเหมือนเดิม แต่ถ้าต่อไปอ่ะ เราได้เป็นผู้บริสุทธิ์อะอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่นายอำเภอกับฆาตกรอะถ้าเราไม่ได้เป็นสองอย่างเนี้ย เราจะ <sighs> ไม่เล่น จะไปเล่น Teddy ละ โอ้ยขอเธอขอฆาตกรรม โอ้ยขอฆาตกรรมขอฆาตกรรมขอฆาตกรรม ขอขอ เอ้ย เราได้เป็นไรอ่ะเมื่อกี้หลับตาเฮ้ยเรามาลุ้นกัน สี่สามสองหนึ่ง ไม่มีมีด ไม่มีปืน ไม่มีอะไรเลยผู้บริสุทธิ์ไปทุกคนเราไปเล่นแบบอื่นแล้ว มาทุกคนเรามาเล่น Teddy ละ หืม ว้าย เอ ไอ ปะเนี่ยอืม ดูซิ เอ ไอ จริงด้วยทุกคน ขอดูหน้าตาเลย อือหือ เราตัวละคร Teddy ที่เราใช้อยู่ก็คือมีสองอันนี้ ครั้งนี้ใช้เป็น Teddy ปกติแล้วกัน คนดูอันนี้อ่ะอันนี้น่ารัก อันนี้ Teddy ฟ้า แพ็ค แพ็คเหรอ อือหือ Teddy เน่าอะอย่างนี้ แบบไม่ได้ซัก สาวน้อย <laughs> คุณ อุ๊ยอันนี้น่ารักนะ ชอบอันนี้อ่ะสาวน้อยอ่ะ ชอบอันนี้กับอันนี้ Teddy ปกติก็ชอบน่ารักเหมือนกัน โห